สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านวันนี้ ก็มาทักทายอวยพรฐานเผื่อกันนะคะ แล้วก็ ไม่ลืมที่จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งสารพัด และคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลในยากอบบทที่ 5 ข้อ 16 จำให้แม่นเลยนะคะ และก็ ขอพระเกียรติสิริทั้งสิ้นเป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดแค่เราคิด ยังไม่ได้อธิษฐานพระเจ้าก็ประทานมาให้แล้วนะคะ อยากจะทาน Red Dragon Fruit นั่นก็คือ แก้วมังกรสีแดงนั่นเอง พร้อมกับ เม็ดเก๋าจี้ นี่นะคะ เม็ดเก๋าจี้ <laughs> บำรุงสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ ดูสิคะ เป็นแก้วโตโตเลยนะคะ ใหญ่มากๆ เป็นสมูทตี้นะคะ ที่สั่งมาทางออนไลน์ และก็ น่ารักที่สุดเลยนะคะ คุณลูกสาวสุดที่รักสั่งมาให้ โดยที่อาจารย์ดร.คิตตี้ ไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่าต้องการที่จะรับประทาน ผลไม้ แก้วมังกร สีแดงแดงนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสมูทตี้ ที่ เพื่อสุขภาพนะคะ You are what you eat จริงๆนะคะ คุณรับประทานอะไรคุณจะได้แบบนั้นช่วงนี้โควิด พ่นพิษทั่วโลกนะคะ โควิด-19 รีบๆไปฉีดวัคซีนกันเลยนะคะ แล้วก็กินร้อนช้อนตัว ล้างมือบ่อยๆ มี social distancing 2 ช่วงแขนนะคะ 2 เมตรนั่นเอง อย่าอยู่ใกล้กันนะคะ ช่วงนี้ห่างๆกันบ้างก็ดีนะคะ จะได้ไม่ติดโควิด-19 อันตรายที่สุดนะคะ ยุคนี้เป็นยุคสุดท้ายแล้ว ขอให้เราเตรียมตัวเตรียมใจ ชำระร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชำระ ฝ่ายวิญญาณเพื่อเตรียมตัวรับเสด็จขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์จะเสด็จกลับมาเป็นครั้งที่สอง ตามคำทำนาย ของ พระองค์พระเยซูคริสต์ 10 เหตุการณ์ได้ผ่านพ้นไปแล้ว โรคระบาดอันร้ายแรงก็มาเยือนแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง 10 คำทำนายที่เราประสบพบเจอนั่นย่อมหมายความว่าเหตุการณ์ต่างๆใน 10 คำทำนายที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราอยู่ในยุคปลายสุดท้ายเนี่ย พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาหาเรา coming soon Amen Amen จงเป็นผู้มีความเมตตากรุณาดังที่พระบิดาเยโฮวาของท่านทรงเป็นผู้มีความเมตตากรุณาเถิด ในพระธรรมลูกาบทที่ 6 ข้อ 36 จำให้แม่นด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้ขยันนะคะ ขยัน ศึกษาพระคัมภีร์ของพระเจ้านะคะ อย่าไปขยันศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของ ศาสดาอื่นนอกจากองค์พระคริสต์ของเรา เอเมน ขอให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในพระคริสต์ของเราว่าพระองค์จะช่วยเราให้รอดอยู่เสมอ และรอดในฝ่ายวิญญาณด้วยนะคะที่สำคัญยิ่ง อย่าไปยึดติดกับคำสอนที่ไม่ใช่ของพระเจ้าในพระคัมภีร์เด็ดขาดอันตรายอย่างยิ่ง ขอเตือนสติหนุนใจแล้วก็อธิษฐานเผื่อทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องในพระคริสต์ ทุกท่านในองค์กรเชื่อในพระเยซูคริสต์ด้วยความรักความปรารถนาดีจากศบ.ศจ.ดร.คริสตีองค์กรประธานองค์กรเชื่อในพระเยซูคริสต์ รักและห่วงใยทุกท่านจากใจจริงรักอากาเป้ รักอมตะรักนิรันดร์กาล รักที่ไร้ซึ่งเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นคือรัก อากาเป้ในองค์พระคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ขอพระพรสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านฮาเลลูยา in the name of Jesus ฮาเลลูยาเอเมนรักนะจุ๊บจุ๊บ